สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับ โอ้โห ไม่เคยใช้ปืนนี้แบบ no scope นะ
เอาละครับมีคนอยู่ตึกหน้านะ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กกันนะครับ ตอนนี้ผมลงมาก็เจอหลายตี้เหมือนกันนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ เนี่ยต้องเดินดูรอบๆตึกก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ว่าจะไม่มีใครเข้ามาในตึกเราเฮ้ยเจอคนครับเจอคนครับ แตกไปครับ ยอด เปลี่ยนแม็กก่อนนะครับ เขาหลบมุมเรานะครับ เนื่องจากเขาน็อกไปนะครับ เดินดูรอบๆก่อนนะครับ เช็คให้ชัวร์ครับ เขาขันหนีมา หนีไปไหนจ้าแตกหนึ่งนะครับเฮ้ยคนเห็นคนนะครับ ลวงไปสิลวงไป คนไทยด้วยหัวแตกนะครับ เจอ FC ทูโทนของเราไปหน่อย เฮ้ยมีคนยิงกันอยู่ข้างล่างครับไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือบอท ใส่แบบนี้นะครับ ดีนะมีเลเซอร์นำทางนะครับน่าจะน็อกนะเมื่อกี้ น็อกด้วยนะครับโอ้เปลี่ยนคืนก่อน อย่างว่านี้มันต้องรัดช็อตครับรัดช็อต เอาละ ปึ๊บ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 เก็บกระสุนหน่อยนะตัวนี้น่าจะมีปืนกระสุนเขียวนะนั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวเราเอาสกาเนี่ยนะครับเพราะมีเก็บเสียงนะครับ โอ้ยเสียวตึกนู้นยิงเหมือนกัน นั่นๆเพื่อนมีแล้ว เรียบร้อยอ้าวไม่ทันลัดช็อตเลยไม่เป็นไรเก็บของก่อนนะครับ เหมือนได้ยินเสียงเท้าใกล้ๆนะครับเดี๋ยว ขอปั๊ม ยานะครับดื่มน้ำโค้กก่อน ตึกข้างหน้าเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวแอบดูกันนะ ซุ่มดูซุ่มดู เฮ้ยเฮ้ยแบบนั่นใช่ใช่ ใช่สองตัวสองตัว
I need a mag.
เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวมันเจอผมนึงเฮ้ยเปลี่ยนเป็นสกาเอาไปก่อนแล้วเว้ยกูไม่อยู่แล้ว สองตัวเอ้ย เราต้องเล่นในมุมที่เราได้เปรียบนะครับ ถ้าเรามาคนเดียวนะครับ มุมที่ได้เปรียบนี่ก็คือยิงทีละคนนะครับยิงให้ เขาน็อกทีละตัวนะทีละตัวนะครับแล้วค่อยเก็บรวบเดียวนะไม่ใช่แบบว่าเราวิ่งเข้าไปชาร์จเลยนะครับ มันลำบากนะครับ ไปครับรออะไรล่ะ ขึ้นตึกก่อนแล้ว ใครที่สนใจเล่นกับผม
นี่เกือบโดนแล้วเซ็ตเฮลิคอปเตอร์
นะครับ ก็ ทักแชทหรือว่า เม้นต์มาในใต้คลิปได้เลยนะครับ
ต้องพยายามเก็บ ทีมเขาทีละตัวทีละตัวนะครับ ดูจากทรงแล้วเราน่าจะโดนลุมอีกหลายตีเลย บ้านนี้มีตัวบ้านนั้นมีตัว มันจะเข้าตึกเรานะครับ แจ๋ว แจ๋ว
เราต้องมาดักไอ้สองคนเมื่อกี้นะครับ นะครับ นี่ผมยิงเขาก่อนนะเปิดก่อนไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะน็อกไปหนึ่งคน คนไทยด้วยนะครับ โอ้ยกดผิด <laughs> เสียงระเบิดเดี๋ยวเราวิ่งมานี้ก่อน ทำอะไรอะพ่อหนุ่ม สุดยอดหมดไปดีครับ
หมดตี้เลยครับเหลือ2ตัวนะครับตอนนี้ เติมน้ำป่องเลยครับ พี่เขา2คนน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ น่าจะเป็นบอทนะ ไม่น่าจะใช่คนนะ
ว้าย ไม่ได้แดกกูหรอก เดี๋ยวกูเก็บไป5ตัวเลยเนี่ย ไม่ขนาดมือกูหรอกตาเนี่ยที่หนึ่งหมูหมู
จะขึ้นข้างบนบ้านนะแล้วก็ส่องดูรอบๆนะ ว่าตีแถวนี้ไปไหนกันแล้ว น่าจะออกจากพื้นที่ที่เราอยู่นะครับเพราะว่าประตูตรงนั้นมันเปิดอยู่ Mark the location. ตอนนี้คาดว่าผมน่าจะครองที่นี่นะครับ น่าเป็นอาณาเขตของเราแหละถ้างั้นก็ต้องมีคน ยิงเราแล้วนะครับ Mark the location. มีเสียงเท้า
อ๋อบอทนะครับ ดีเลยอะเอาหมวก3ให้เราพอดีเลย เราได้หมวก3เราจะไปช่วยทีมต่อนะครับ
ดื่มน้ำก่อนนะให้ชุ่มคอไม่ที่จริงเราก็ไม่ต้องไปนะยังไงเพื่อนเราต้องวิ่งมาหาเรานั่นแหละดูจากวงแล้วเราอยู่กลางเลยนะมันก็ต้องมีตัวเข้ามาชาร์จเราแน่ มันก็ต้องมีตัวมาชาร์จเราเป็นแน่นแท้ แต่นั้นแหละ ข้าพเจ้าจะขออยู่ในตึกหลัง
นี้ ยังไงมาแล้ว นะครับเจอแล้วครับ น็อก แตก เพื่อนเบอร์4ถอยมาได้ถอยมาเลยนะครับ อ้าวเวรกรรมแล้ว
ไม่เจอตัวนะอันนี้เพื่อนมาร์กละอันนั้นวิ่งอยู่ ไม่โดนโอ้โหเสียดาย เดี๋ยว ดูใหม่ดูใหม่มันน่าจะหลบหลังหินไปแล้วนะครับเนินหินน่าจะบังนะ จากดูคร่าวๆแล้วก็ ยิงไม่น่าโดนเรียบร้อยครับเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยโดนยิง โอ้โห เสียงเบอร์2นี่เสียงดังจริงเลยปิดไฟก่อน ปิดไมค์ปิดไฟ
ที่เราโดนยิงมานะครับ
โอเค รู้สึกมันจะได้ยินเสียงบางอย่างเสียงที่ไม่อยากได้ยิน มันมาแล้วครับ โอ้โหมายกตี้แบบไม่รู้นะเดี๋ยว ดื่มโคล่าก่อน รวยนะครับอึกเดียวอิ่มเลย อยู่ไหนวะเก็บกระสุนนะต้องยิงนะ แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับแต่เสียงอยู่แถวนี้น่าจะอยู่ข้างหน้านี่นะครับ เดี๋ยวผมว่าเขาต้องวิ่งไปทางซ้ายแน่เลย กะไม่ถูกเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราได้โดนข้าศึก
แต่
ลมประชิดตัวแล้วนะครับ
ถ้าเข้าไปแบบนี้เรามีสิทธิ์
เฮ้ย
โดนยิงน็อกได้นะครับ
ไม่ทันแล้วอะไม่ทันยิง
นั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว ไม่ทันนะครับ เขาต้องโผล่ข้างบนแน่เลย
ต้องขึ้นมาแน่ต้องขึ้นมาแน่
เอาละ ไม่โดนเลยครับ ประตูรับกรรมแทนนะครับจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้นะครับช่องนั้นเปลี่ยนช่องดีกว่า
เห็นละ
โอ้โหลูกระเบิด
อุ้ย เกือบแตก
มันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน เฮ้ย นี่ผมว่านะบ้านนี้มีตัวแน่เลย
เราไม่ทราบได้เลยนะว่ามันอยู่หลังไหน
อันตรายอยู่ทุกบ้านนะครับเพราะเรายังไม่รู้ จำนวนประชากรของ ฝ่ายตรงข้ามนะครับแหมพูดซะหรูๆ แต่ผมว่าบ้านฝาเนี่ยมีแน่ โอ้ย
โอ้ยสะดุ้งเลย
เกือบเดทเลยนะครับ
<laughs> ตกใจเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย
ปั๊มยาเป็นเด็กปั๊มนะครับต้องปั๊มก่อนครับจังหวะนี้ ชื่นใจ เฮ้ยนะไม่ทันนะครับ เราได้ยินเสียงทางนี้นะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ นี่ระเบิดเอาลูกเกี้ยงไปแดกหน่อยน้อง แน่โผล่หัวมา เหมือนรู้ว่าเรามีลูกเกี้ยงนะเฮ้ยเฮ้ยลืมดูลูกเกี้ยงโอ้ย
มัวแต่เล็งอยู่นะครับลืมดูเลข
โอ้ย เกือบไปแล้วเนาะ เอาใหม่ <laughs> เอา นี่เห็นแวบๆตบ เฮ้ยขึ้นมาไม่ทัน
เรียบร้อย
ไม่โดนด้วยนะครับ โดนล้อมโดนล้อมแล้วจังหวะนี้เดี๋ยว ดื่มน้ำโค้กก่อน คอแห้งบ่อยเหลือเกินตานี้เอ้ยนั่น
อ๋อ
ชัดเลยใช่ไหม แวบๆเหมือนน่าจะใช่ เฮ้ยมีรอยเท้าด้วยนะครับ แวบๆเห็นอยู่นะตึกนั้นอะ เอ๊ะมีคนมาชาร์จเรานะครับเดี๋ยวเรารอเขาขึ้นมานะ ประตูถ้ามีประตูผมแนะนำปิดประตูไว้นะครับ
เสียงรอยเท้ารอบตัวเลยนะเนี่ย
พอเราเจอเขาวิ่งมาเราก็ ยิงประตูทะลุไปเลยนะครับ
จะขึ้นมาก็ขึ้นมาพี่รออยู่ไอ้หนู
เขาจะไม่ค่อยระวังนะครับเพราะว่าเขาเห็นประตูปิดอยู่เขาก็ไม่กล้ายิงเรานะ
แหมระเบิดเยอะซะด้วย
รอดูนะครับ มันคือสรูดนะครับ เนี่ยนะ โดดทำไมจ้าน้องสาว
โอ้
ไม่ รอดไปได้ไงเนี่ย ยิงไม่ได้
มาแล้ว
โอ้โหเสียวเหลือเกินไอตัวในบ้านมาเมื่อไหร่นี่ไงยิงทะลุไปเลยน่ะเห็นไหมเห็นไหมครับ คนไทยด้วยนะครับโอ้โห มาแล้วมาแล้ว แน่หลบแบบดิจิตอลระเบิดไฟไปกินหน่อยน้อง ชุบ ปุ่ม ปุ่มเอาดีครับ เก็บของเก็บของเก็บของ เปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนขานะ เพื่อเขามาชาร์จเรา ไม่ไหวนะครับคากับสักไอ M4 นะครับ ลูกระเบิด แน็กสำเพ็งระเบิดขวดนี่ชื่อแม่งโคตรเอาโอ้ยเราต้องเข้าวงนะ ทางที่ดีเราต้อง อ้อมไป จุ๊บปุ๊บ ปับลงแบบไม่เลือดไม่ลดนะ เขาไม่เห็นเรานะครับ โอ้ยเหมือนวงจะบีบแล้วนะ ก็เจ็บอยู่นะครับเนี่ย โอ้ยต่างตันลืมไปเฮ้ยแบบนะครับข้างหน้าน่าจะมีคนนะครับ แนะนำนะครับถ้าลงเมืองนี้นะครับ เดือดจริงมันไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่ผมแนะนำอยากให้ลงเมืองนี้เยอะๆนะครับ โอ้โหโอ้โหปืนดีดเฮ้ยหายไปไหนวะ แน่หลบคิดว่าจะหลบพี่ได้เหรอนี่ลูกชิง โป๊ะ เอาไประเบิดไฟ เขาต้องหนีไฟนะครับไปโดนระเบิดเอาไงครับแน่ไอคิว300ตามไปครับ9คิวครับโอ้โหยังเฮ้ยเห็นแบบเอา ผีหลอกเอานี่ นี่แตกไปดิครับคุณตี้นะ เดี๋ยว ขอปั๊มยาไปหนึ่งครับ โอ้ยวงมาแล้วทันไหมเนี่ย
โอ้โห <laughs> ไม่ทันปั๊มยานะครับ แตกเพราะวงนะครับ โอ้โห เสียดายจังเลย ไม่เป็นไรครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ